สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC สุดที่จะเซอร์ไพรส์มากเลยวันนี้เพราะเจ้าพ่อบอกว่าเก็บกระเป๋าได้แล้ว จะเดินทางแล้วพรุ่งนี้ค่ะทุกคน พี่ก็เลยว่าเอาไหนเอาตั๋วมาดูซิว่าเดินไปประเทศไหน สุดท้าย เขาซื้อตั๋วให้พี่ไปเมืองไทยคนเดียวค่ะ FC โอ้โห และเราไปดูเลย ต้นไม้ที่พี่คิดว่าจะเอาไปเมืองไทยนะคะทุกคน ค่ะ FC ดูดอกกุหลาบก็กำลังงามค่ะ ดอกฝิ่นเราก็ร่วงโรยลงไปแล้ว บางต้นก็ยังไม่โรยนะคะทุกคน และก็นี่ก็เป็นไอ้นี่ ผักชีพี่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเก็บนะ ไม่เป็นไรพี่ไปแค่ 3 อาทิตย์นะคะ FC และที่พี่บอกกับ FC ว่าพี่จะเอาต้นลิงสะดุ้งไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ แต่เขาก็บอกว่าไม่ให้เอาต้นไม้ที่เราที่ปลูกนะคะ ไปเผื่อมันมีแบคทีเรียหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ FC พี่ก็เลยไม่ได้เอาต้นลิงสะดุ้งต้นนี้ไปนะคะทุกคน เพราะว่าไม่กล้าที่จะเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะที่จะเอาไปนะคะทุกคน พี่ก็เลยไม่เอาไปค่ะ FC แต่พี่ก็จะเอาไอ้เมล็ดของไอ้ดอกฝิ่นไป แต่ว่าดอกเมล็ดของดอกฝิ่นก็ยังไม่ได้เบ่งออกนะคะ ถ้าจะเอาไปทั้งหัวดอกฝิ่นแบบนี้นะคะ FC ก็คงจะผิดกฎหมายนะคะ ที่เมืองไทย เพราะว่า อุ้ย อันนี้ออกแล้วค่ะทุกคน อุ้ย แต่ว่าไม่มีอะไรค่ะทุกคนนี่ พี่เขย่าแล้วไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวพี่จะฉีกดู หรือว่ามันยังไม่ทันออก เพราะมันจะต้องมีเม็ดข้างใน โอ้ย นี่มัน โอ้ย มันมีแล้วค่ะ นี่ค่ะ FC โอ้ย โชคดีจังเลย เอาพี่ก็จะบินพรุ่งนี้แล้ว นี่ค่ะ เด็ดได้ค่ะ FC แต่ว่าเราจะทำยังไงฮึถึงจะเอาออกจากเมล็ดได้อะ นี่ค่ะ นี่ มันเปิดแล้ว ถ้าเปิดแบบนี้ก็คือพร้อมแล้วนะคะ นี่ นี่ ถ้าเปิดแบบนี้นะคะ FC นี่ นี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกค่ะ เพราะว่าพี่จะเอาสีชมพูกับสีแดงไปให้ได้ค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเปิดแบบนี้นี่ พร้อมแล้วค่ะ แต่ว่ายังเปิดไม่หมดเลยอะ่ะ หรือว่าเราจะเร่งให้เขาเปิดค่ะ FC เนี่ยพี่จะเอาไปเมืองไทยอะค่ะ FC เดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นดีกว่าเนาะเพราะต้นนั้นมันขึ้นก่อนค่ะทุกคน นี่ดูค่ะดูค่ะ สวยงาม เอาไปเก็บเป็นไม้ประดับได้นะคะ ถ้าเขาร่วงออกเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ค่ะ FC ถ้ามันเปิดแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปได้ค่ะ แต่มันยังไม่เปิดอุ้ยเปิดแล้วค่ะนี่ เปิดแล้วค่ะ FC อู้โชคดีจังเลย เดี๋ยวพี่จะเทเม็ดเอาไปค่ะ FC อันนี้ก็เป็นสีแดงค่ะทุกคนกับสีชมพูเนาะตรงนี้ถ้าใครจำได้นะคะ FC แต่อันนี้เปิดแล้วค่ะ นี่ นี่เปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอานั่นมาเทให้ดูนะทุกคน อุ้ย มันเปิดแล้ว ดีใจจังเลย เดี๋ยวจะเอาไปเพาะที่เมืองไทยค่ะ FC โอเคค่ะ FC นี่ อันนี้ก็เปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะเทเม็ดไปเลยค่ะ FC นี่จะเอาเม็ดไปเพาะที่เมืองไทยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาถุงมาเทนะคะทุกคน ค่ะ FC เข้ามาในบ้าน สีส้ม เอ้ย สีโอรสนี่ก็แตกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เป็นไงคะ FC นี่อย่างที่พี่พูดไหมคะ ว่าทำไมพี่ถึงเพาะดอกฝิ่นนี่ ดูค่ะ หลายชั้นมากนะคะ FC นี่เป็นสีโอรสค่ะ FC โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย เห็นไหมคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ FC นี่ตอนนี้พี่ก็ได้ถุงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปเทดอกฝิ่น เทเมล็ดฝิ่นใส่ลงไปในนี้ค่ะทุกคน และพี่ก็จะเอากลับไปเมืองไทยค่ะ FC นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนไป เพราะว่าลมมันแรงมาก ถ้าลมแรงแบบนี้นะคะ ผักเผือกของเรานี่แป๊บเดียวค่ะ ตายหมด นี่ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะเทให้ดูนะคะนี่ โอ้ย มันจะถือไม่ได้นะคะ FC นี่ค่ะ มาดูตรงถุงเลยค่ะ FC นี่ นี่พี่เทลงไปแล้วนะคะนี่ นี่คือสีแดงนะคะ FC นี่หมดเลย เทหมดเลยค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ออกเลยค่ะ FC พรุ่งนี้เราก็อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่า แต่พี่ได้ยินเสียงมันนะ เสียงมันดิ้นดิ้นอยู่อะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะถือวิสาเด็ดออกเลยค่ะทุกคน โอ้ย มันยังไม่สุกดีค่ะทุกคน แล้วพอเปิดประตู Ja, hvad så? Jeg laver film på min blomster. นี่ค่ะ FC พี่จะเทลงไปเลยนะคะ เพราะว่ามันอ้าแล้วค่ะทุกคน เลยอะ นี่อันนี้ค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเทลงไปเลย โอ้โห เยอะแยะ เยอะแยะแล้วค่ะ FC ถ้าขึ้นให้นะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ใบอันนี้ ดอกอันนี้ค่ะ ทุกคน โอเคค่ะ FC ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เอาไอ้นี่ไป ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เอาลิงสะดุ้งไปนะคะทุกคน เราก็เอาดอกฝิ่นไปเพาะดูค่ะ เผื่อจะขึ้นให้เนาะ เพราะว่าบ้านพี่ก็อยู่ที่ทุ่งนานะ บ้านพี่สาวพี่นะ อยู่ตามทุ่งนาค่ะ ก็ขอให้เขาขึ้นให้สักดอกสองดอกก็ยังดีเนาะ เพราะเราไม่ได้ไปปลูกเป็นสวนใหญ่เนาะทุกคน แต่เราก็ไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น เพราะว่าดอกสวยงามมากเนาะ ถ้าทุกคนเห็นนะทุกคน นี่ โอ้โห สีส้มก็ออกดอกแล้ว เพิ่งออกดอกค่ะ FC แล้วพี่ก็มาอยู่บ้านเนาะ แล้วโอ้โห เซอร์ไพรส์มากเนาะ เจ้าพ่อพี่ นี่ค่ะ ผักเผือกพี่ก็เพิ่งปลูกเนาะ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นมาค่ะทุกคน แต่พี่สั่งให้เจ้าพ่อรดน้ำให้พี่แล้วนะคะ FC นี่ค่ะ เขาก็จะรดน้ำให้พี่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ได้นะคะ FC คอยดูตอนพี่กลับมาก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เลยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากที่เจ้าพ่อซื้อตั๋วเครื่องบินให้พี่ไปเมืองไทยนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน และเจ้าพ่อก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะ พี่ไปคนเดียวค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พี่ก็ขอขอบคุณที่ติดตาม Wanapa Danmark มาตลอดนะคะ ทั้ง FC ใหม่และก็ FC เก่าที่ติดตามพี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันที่เมืองไทยค่ะ FC บาย